เธอเคยเป็นราชาทหารพิเศษ แต่กลับย้ายข้ามไปยังสังคมดั้งเดิมโดยไม่คาดคิด กลายเป็นเด็กดั้งเดิมอายุเพียง10 ปี ที่นี่ไม่เพียงต้องอดอาหาร3 วัน 9 มื้อ แม้แต่กางเกงในสักตัวก็ไม่มี แต่เธอกลับไม่ตื่นตระหนกเลยสักนิด ด้วยประสบการณ์จากชาติที่แล้วของเธอ การตั้งหลักในสังคมดั้งเดิมนี้ก็เหมือนถือกระดานอยู่ในมือ ขณะนี้ผู้นำยินนั่งอยู่ข้างๆครุ่นคิดอะไรบางอย่าง สิ่งที่เห็นและได้ยินในเผ่าฮั่นช่วง2-3 วันนี้ทำให้รุยรู้สึกตื่นตะลึงอย่างมาก หลังจากครุ่นคิดอย่างถี่ถ้วน เขารวบรวมความกล้าพูดกับเธอว่าผู้นำฮั่นเผ่ายิงของเราจะเข้าร่วมเผ่าฮั่นได้ไหม เหมือนเผ่ายูที่อยู่ร่วมกับพวกเธอ ฉันก็อยากให้คนในเผ่าของฉันได้มีชีวิตที่ดีแบบนี้ เพียงแต่ฉันยังกังวลอยู่บ้าง เผ่ายิงของเรานั้นเลี้ยงนกยักษ์มานานหลายชั่วอายุคน พวกมันไม่เคยออกจากที่ราบนั้นเลย ฉันกลัวว่าพวกมันจะปรับตัวกับสิ่งมีชีวิตที่นี่ไม่ได้ เมื่อได้ยินคำพูดของรุยเธอรู้สึกทั้งตกใจและดีใจ รีบพูดว่าเธออยากเข้าร่วมเผ่าฮั่นของเรา แน่นอนว่านี่เป็นเรื่องดี ส่วนเรื่องนกยักษ์เธอไม่ต้องกังวลเลย ถ้าเธอกังวลเรื่องการขยายพันธุ์ของพวกมัน เราสามารถสร้างรังพิเศษให้พวกมัน บนภูเขาทางทิศตะวันตกได้ แม้ว่าพวกมันจะปรับตัวที่นี่ไม่ได้จริงๆ พวกมันก็ยังกลับไปขยายพันธุ์ที่ที่ราบได้ เพราะยังไงก็ตาม บริเวณรอบทะเลสาบเกลือ จะเป็นดินแดนของเผ่าฮั่นเราในอนาคต ดังนั้นเธอวางใจได้เลย ให้ทั้งเผ่าย้ายมาอยู่ที่นี่ได้เลย รุยได้ยินคำพูดของเธอแล้วพยักหน้าบ่อยๆ ความกังวลในใจค่อยๆคลายลง เขารู้สึกว่าการจัดการของเธอรอบคอบมาก คำนึงถึงสถานการณ์พิเศษของเผ่ายิงอย่างเต็มที่ นี่ทำให้รุยรู้สึกว่าเธอเป็นคนที่เข้าใจผู้อื่นและเป็นคนดี เขาเชื่อว่าภายใต้การนำของเธอ ตัวเขาเอง และคนในเผ่าจะต้องมีชีวิตที่ดีขึ้นแน่นอน รุยจึงลุกขึ้นยืน ด้วยสีหน้าจริงจังคำนับเธอว่าผู้นำ ขอบคุณที่ยอมรับเรา เผ่ายิงของเราจะทุ่มเทให้เผ่าฮั่นอย่างเต็มที่ในอนาคต และทำประโยชน์ให้ได้มากที่สุด เธอรีบลุกขึ้น ไปพยุงรุยขึ้นแล้วหัวเราะว่า ฮ่าฮ่าฮ่าเยี่ยมมากจากนี้ไป พวกเธอคือกลุ่มยิงของเผ่าฮั่นแล้ว ในเมื่อพวกเธอยินดีช่วยเผ่า ภารกิจครั้งนี้ก็มีส่วนของพวกเธอด้วย รุยตะบอกตัวเองด้วยความตื่นเต้นและรับประกันว่า ผู้นำเกาะเธอสั่งมาได้เลย ถ้าเราทำได้ เราจะทุ่มสุดตัวแน่นอน ภารกิจครั้งนี้คือให้พวกเธอช่วยยูฟูจับม้าป่าให้สำเร็จ บาซูก้าของพวกเธอมีข้อได้เปรียบมากในอากาศ ดังนั้น ครั้งนี้เธอต้องระดมยักย้ายทั้งหมดของเผ่ายิง ค้นหาตำแหน่งฝูงม้าป่าบนทุ่งหญ้าอย่างละเอียด เมื่อเจอแล้ว ให้รีบนำกองทหารม้าของเราไปทันที พร้อมกันนั้นก็ต้องขับนกยักษ์ช่วยทหารม้าขับไล่และล้อมฝูงม้า ไม่มีปัญหา เราทำได้แน่นอน เดี๋ยวฉันกลับไปจะจัดเตรียมทันที รุยตอบอย่างมั่นใจ ยูฟูและยิงรุยมองหน้ากัน แล้วทุบอกกันแรงๆ เพื่อแสดงถึงความสนิทและความตั้งใจร่วมมือ ทั้งสองเข้าร่วมเผ่าฮั่นพร้อมกัน ตอนนี้ต้องร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่ เพื่อทำภารกิจสำคัญนี้ให้สำเร็จ หัวใจเต็มไปด้วยความคาดหวังและพลังต่อสู้ เช้าวันรุ่งขึ้น ดาลีและยูฟู พร้อมด้วยเซวีตูและยิงรุยนำรถวัว4 คัน รถเข็นมือ 20 คัน นำนักรบ 80 คน และทาส100 คนที่ใส่โซ่เท้า ออกเดินทางอย่างยิ่งใหญ่ พวกเขาข้ามแม่น้ำจากสะพานไม้ของเผ่าฮั่นแล้วเดินตามฝั่งแม่น้ำไปทางเหนือ มุ่งหน้าไปยังเขตเหมืองเหล็กของทะเลสาบเกลืออย่างมั่นคง อีกวันผ่านไป ชูดานำนักรบ 200 คน และคนเผ่าลี่กว่า 200 คน กลับมาถึงเผ่าฮั่นอย่างราบรื่น ชาวเผ่าลี่กว่า 30 คนที่ถูกดาตู้จับไว้ก่อนหน้านี้ ก็ได้รับการปล่อยตัว เมื่อเห็นลี่อูนำคนเผ่ามา เข้าร่วมเผ่าฮั่นทั้งหมดแล้ว พวกเขาก็ไม่มีอารมณ์ต่อต้านใดๆ ล้อมรวมเข้ากับครอบครัวใหญ่แห่งนี้อย่างเป็นธรรมชาติ ช่วงเวลานี้ เผ่าฮั่นได้หว่านเมล็ดข้าวฤดูกาลที่2ลงไปแล้ว เนื่องจากเป็นช่วงฤดูร้อน ฝนตกชุก เมล็ดข้าวดูดซับน้ำเพียงพอ ใช้เวลาเพียง3วันก็งอกออกจากดิน อีกประมาณ 20 วัน ต้นกล้าเหล่านี้จะเติบโตเป็นต้นข้าวที่แข็งแรง ถึงตอนนั้นก็ต้องทำการปักดำครั้งที่2อย่างไรก็ตามด้วยจำนวนประชากรเผ่าที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ การจัดหาอาหารค่อยๆ กลายเป็นปัญหาใหญ่ เพื่อให้ทุกคนมีอาหารเพียงพอ เธอวางแผนขยายพื้นที่ปลูกข้าวเพิ่ม หลังจากครุ่นคิดอย่างถี่ถ้วน ตัดสินใจกำหนดทิศทางการขยายนาข้าว ไปที่ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเล็ก ที่นั่นเคยมีเผ่าต้นไม้ทางทิศเหนือ เผ่าหนูดำทางทิศตะวันออก และเผ่าลี่ทางทิศใต้ ตอนนี้ทั้ง3เผ่านี้ถูกรวมเข้ากับเผ่าฮั่นแล้ว พื้นที่กว้างใหญ่ขนาดนี้ เผ่าฮั่นสามารถเปิดที่นาทั้งหมดได้ เพื่อรับประกันอาหารที่เพียงพอ ยิ่งไปกว่านั้นตอนนี้เผ่าได้สร้างสะพานไม้แล้ว แม้ต้องเดินทางไปกลับระหว่างสองฝั่งทุกวัน ก็ไม่ใช่เรื่องยาก เพียงแต่การขุดคลองเป็นงานใหญ่ การขุดด้วยแรงงานปกติช้าเกินไป เธอจึงนึกถึงการใช้ระเบิดเพื่อเร่งกระบวนการนี้ กรดกำมะถันที่เตรียมไว้ก่อนหน้ายังเหลือเยอะ แต่กรดไนตริกหมดไปตอนระเบิดหินแร่ โชคดีที่คราวนี้พบหินไนเตรตโดยบังเอิญที่เขตเมืองทะเลสาบเกลือ ตอนกลับมาเธอจึงนำกลับมาหลายถุง นี่ก็แก้ปัญหาวัตถุดิบไม่เพียงพอสำหรับทำระเบิดได้ ไม่กี่วันต่อมา เธอลงมือกลั่นกรดไนตริกใหม่ด้วยตัวเอง พร้อมทั้งกลั่นกลีเซอรีนเข้มข้นได้หลายไห แต่เมื่อการทำระเบิดคืบหน้า น้ำมันในคลังเผาลดลงอย่างรวดเร็ว โชคดีที่สบู่ซึ่งเป็นผลพลอยได้นั้นมีปริมาณเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ในเวลาเดียวกัน เครื่องมือใหม่ที่เรียกว่าจอบลั่วหยาง ก็เกิดขึ้นภายใต้การแนะนำของเธอ จอบแปลกๆในมือนี้ใช้ทำอะไรกันแน่ ชูดา ถือจอบลั่วหยางทองแดงใหม่เอี่ยม มองเธอด้วยความสงสัยเต็มใบหน้าแล้วถาม จอบแน่นอนว่าใช้ขุดดิน แต่จอบนี้ออกแบบมาเพื่อเจาะรูบนพื้นดินโดยเฉพาะ เธออธิบายอย่างอดทน เจาะรูคือการขุดหลุมเหรอ ขุดหลุมบนพื้นดินทำไม ดาตู้ก็ถามด้วยความอยากรู้จากข้างๆ เพื่อขุดคลอง เธอตอบสั้นๆว่าการเจาะหลุมช่วยขุดคลองได้ ดาตู้และชูดามองหน้ากัน ดวงตาเต็มไปด้วยความประหลาดใจและงุนงง วันนี้ฉันจะแนะนำอะไรบางอย่างให้พวกเธอ นี่คือดินปืนที่ฉันทำไปไม่กี่วันก่อน ที่เคยระเบิดหินแร่ และถ้ำหินปูนนั่นแหละ การขุดคลองด้วยแรงคนมันช้าเกินไป ดังนั้นฉันจึงวางแผนจะใช้ดินปืนนี้ระเบิดคลองขึ้นมา เธออธิบายให้พวกเขาฟังอย่างจริงจัง สิ่งที่ดินปืนใช้ระเบิดหินและแร่ธาตุออก ชูดาและดาตู้ตกตะลึงเมื่อได้ยิน พร้อมกันนั้นก็รู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อย ผู้นำถึงกับยินดีบอกเรื่องของวิเศษแบบนี้ให้พวกเขารู้ นี่ทำให้พวกเขารู้สึกถึงความไว้วางใจจากเธอ ในเวลาเพียง2 วัน คนในเผ่าทุกคนรู้กันหมดแล้ว ว่าผู้นำทำของวิเศษที่เรียกว่าระเบิดได้ และจะใช้มันขุดคลอง บอกว่ามันเร็วกว่าแรงคนมาก แต่ยังไม่มีใครรู้วิธีการแน่ชัด เช้าวันที่3หลังเปิดเผยข่าว เธอพาดาตู้ชูดาและคนอื่นๆมาที่ฝั่งตรงข้ามแม่น้ำเพื่อทดลองปริมาณระเบิดที่นี่ ก่อนอื่นให้ชูดาถือจอบลั่วหยาง เจาะลงไปที่จุดระเบิดที่กำหนดไว้ในแนวตั้ง รูต้องมีเส้นผ่านศูนย์กลาง10 เซนติเมตร ลึก 4 เมตร ใช้สเกลบนด้ามไม้จอบลั่วหยางวัดความลึกให้แม่นยำ เพื่อกำหนดความลึก เมื่อเจาะรูเสร็จ เธอเอากลีเซอรีนไนเตรตที่ผสมไว้หน้างาน ค่อยๆบรรจุลงในโถดินเผาทรงกระบอกอย่างระวัง แล้วจากนั้นค่อยๆหย่อนโถดินเผาลงในหลุมที่ขุดไว้ ต่อมาใช้กิ่งไม้ สร้างโครงสามขาแบบง่ายๆเหนือหลุม โครงสามขานี้ใช้เชือกป่านเส้นเล็กแขวนอิฐสีเขียวที่ทุบแตก อิฐก้อนนั้นเป็นอุปกรณ์จุดระเบิดแบบตั้งฉากที่เรียบง่ายแต่ใช้งานได้จริง เมื่อทุกอย่างพร้อม เธอนำทุกคนเริ่มการทดลองระเบิดครั้งแรก ปริมาณระเบิดครั้งนี้ประมาณ 300 กรัม โถดินเผาที่ใส่ระเบิด เธอลงมือหย่อนลงก้นหลุมด้วยตัวเองอย่างมั่นคง แล้วจากนั้นผูกอิฐที่มัดด้วยเชือกไว้บนขาตั้งสามขาเหนือหลุม เหนือหลุมนั้น อิฐห้อยลงไปในหลุมลึก10 เซนติเมตร เพื่อป้องกันการเบี่ยงเบนขณะตกลงไปนอกหลุม ต่อมาเธอเริ่มดึงเชือก ค่อยๆถอยไปที่ที่กำบังห่างออกไป 20 เมตร ที่กำบังนี้เป็นคูแบบเรียบง่ายที่ดาตู้พาคนขุดไว้ล่วงหน้า รูปแบบหลุมเกาะ มีคนหลายคนนอนคว่ำอยู่ข้างในแล้วโผล่แค่หัวออกมา มองเธอเดินมาแบบตื่นเต้น แล้วเธอยื่นเชือกป่านเส้นเล็กให้ชูดา ให้เขารับผิดชอบจุดระเบิด ชูดาได้ยินแบบนั้นก็ตกใจทันที ฉันทำไม่เป็นนะ มีอะไรที่ทำไม่เป็นล่ะ เธอแค่ถือเชือกไว้ เดี๋ยวฉันบอกให้ปล่อยมือ เธอก็ปล่อยแล้วนอนคว่ำลงทันทีแค่นั้น เธอสอนวิธีจุดระเบิดให้ชูดาอย่างอดทน แต่ในมือฉันกลัว ชูดาหน้าซีดมือทั้งสองจับเชือกแน่น ร่างกายสั่นเล็กน้อย ผู้ชายตัวใหญ่กลัวอะไรกัน รีบหน่อยสิ ครั้งนี้เธอทำ ครั้งหน้าดาตู้ทำ พวกเธอต้องลองด้วยตัวเองทั้งคู่ เธอทั้งหงุดหงิดและโมโหที่สอนไม่รู้เรื่อง ชูดาสั่นๆรับเชือกป่านมา มือทั้งสองจับแน่น ฝ่ามือเต็มไปด้วยเหงื่อ มืออีกข้าง เช็ดเหงื่อที่ไหลไม่หยุดบนหน้าผาก พอแล้วทุกคนนอนคว่ำลง ชูดาเธอฟังคำสั่งฉัน ฉันนับ1 2 3 พอได้ยิน3เธอปล่อยมือทันทีใช่ไหม รู้แล้ว ชูดาตอบด้วยเสียงสั่น ตาจ้องเธอแน่น ไม่กล้าสูดหายใจแรง1 2 3 วินาทีที่ได้ยินเธอตะโกน3ประสาทที่ตึงเครียดของชูดาพังทลายทันที ปล่อยมือโดยไม่รู้ตัว ทันใดนั้นอิฐที่ห้อยอยู่บนยอดหลุม ตกลงไปตามปากหลุมอย่างรวดเร็ว กระแทกโถดินเผาที่วางไว้ก้นหลุมอย่างแม่นยำ เสียงดังปังครั้งใหญ่ดังขึ้น โถดินเผาแตกกระจายทันที กลีเซอรีน ข้างในระเบิดทันทีจากแรงกระแทก ระเบิดในชั่วพริบตา ทันใดนั้น ดินนับไม่ถ้วนพุ่งขึ้นเหมือนดอกไม้ร่วงจากสวรรค์ กระจายไปทุกทิศทางสูงลิบ พื้นดินที่มีหลุมเป็นศูนย์กลาง ถูกระเบิดให้มีความลึก เส้นผ่านศูนย์กลางกว่า 3 เมตร เธอยกหัวขึ้นก่อนสะบัดดินบนหัวออก แล้วเรียกคนข้างๆไปดู หลายคนเดินไปที่จุดระเบิด มองหลุมลึกใหญ่บนพื้น ต่างตาค้างด้วยความตกตะลึง แม้ว่านี่จะเป็นครั้งที่สองที่เห็น พลังของระเบิด แต่ครั้งนี้ใกล้ชิดขนาดนี้ ได้สัมผัสกระบวนการระเบิดด้วยตัวเอง ยังคงทำให้พวกเขาตื่นตะลึงสุดขีด ฉันมาก่อน โอ้โห ระเบิดนี่มันสุดยอดจริงๆ แค่ครั้งเดียว มันถูกระเบิดออกมาเป็นหลุมขนาดใหญ่ ถ้าให้คนในเผ่า10 คนมาขุดด้วยจอบ อย่างน้อยก็ต้องขุดทั้งวัน นี่มันมหัศจรรย์จริงๆ ชูดามองหลุมนั้น ตาเต็มไปด้วยความทึ่งและนับถือ อดไม่ได้ที่จะอุทานออกมาดังๆ ใช่เลยตอนนี้ฉันเข้าใจแล้ว ผู้นำวางแผนจะใช้ระเบิดขุดคลองยังไง ผู้นำคงอยากเจาะหลุมเป็นแถว ที่ตำแหน่งของคลองใช่ไหม แล้วระเบิดออกมาเป็นหลุมใหญ่หลายหลุม ใช้หลุมเหล่านี้เชื่อมเป็นคลอง ถ้าเป็นแบบนี้ ความเร็วในการขุดคลองจะเพิ่มขึ้นมาก ถ้าวัสดุพร้อม แค่ไม่กี่วัน ก็ขุดคลองน้ำดื่มได้อีกเส้นแล้ว ดาตู้มองหลุมใหญ่ตรงหน้า พูดอย่างครุ่นคิด ดวงตาเป็นประกายด้วยความตื่นเต้น ราวกับว่าเห็นคลองน้ำดื่มเส้นใหม่ไหลผ่านหน้าแล้ว ฉลาดมากแผนจริงๆก็แบบนี้แหละ พลังและผลของระเบิดพวกเธอก็เห็นแล้ว พลังของมันมหาศาลจริงๆ ถ้าเราควบคุมวิธีใช้ให้ชำนาญ ภายใน1 เดือน เราจะขุดคลองน้ำดื่มได้อีกหลายเส้น แบบนี้ ปีนี้เราจะปลูกข้าวได้อีกชุด พอถึงหน้าหนาว ก็จะมีอาหารและอาหารสัตว์เพียงพอ ทุกคนจะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องกินดื่ม หลายคนได้ยินแล้วพยักหน้าตาม หัวใจเต็มไปด้วยความหวังและความมั่นใจ พวกเขารู้ดีว่าด้วยการตัดสินใจ และการนำที่เฉียบแหลมของผู้นำ บวกกับเครื่องมือวิเศษอย่างระเบิด เผ่าฮั่นจะต้องพัฒนาและแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ มุ่งสู่ความเจริญรุ่งเรืองในอนาคต หลังทดสอบปริมาณระเบิดและผลการระเบิด และกำหนดระยะปลอดภัยแล้ว การเตรียมการก็เสร็จสมบูรณ์ขั้นพื้นฐาน ช่วงเวลาต่อมา เธอเริ่มวางแผนอย่างละเอียดสำหรับที่ดินฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเล็ก ฝั่งตะวันออกตรงหัวสะพาน ต้องเว้นถนนกว้างไว้เส้นหนึ่ง เพื่อให้คนและยานพาหนะผ่านได้สะดวก แล้วใช้ถนนเส้นนี้เป็นแกน เปิดที่นาออกไปทั้งสองข้าง500 เมตร ยาว 1,000 เมตร แบบนี้นาข้าวสองข้างถนนรวมกัน จะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสยาว กว้าง 1,000 เมตร พื้นที่รวม 1,500 ไร่ แบบนี้ ปีนี้ที่นาข้าวที่เปิดในฝั่งตะวันออกและตะวันตก จะมีพื้นที่รวมประมาณ 2,500 ไร่ เพียงพอต่อความต้องการสำรองอาหารของเผ่าในปีนี้ ฝั่งตะวันออกที่ติดแม่น้ำค่อนข้างราบ ต้นไม้ไม่หนาแน่นมาก เป็นป่าทางทิศตะวันตกที่รก มีพุ่มไม้ปะปนอยู่บ้าง แต่การจะเปิดที่นี่เป็นนาข้าว ยังต้องทำความสะอาดอีกหน่อย เธอจึงเรียกทีมตัดไม้ที่ทำงานในป่าเขตตะวันตก มาทำงานด่วน ให้พวกเขาเริ่ม เคลียร์ต้นไม้และพุ่มไม้ในบริเวณนี้สำหรับรากไม้ใหญ่ๆสำหรับรากต้นไม้ที่หนาและแข็งแรง แบบนี้เร็วกว่าขุดด้วยคนเยอะ ส่วนรากพุ่มไม้ใช้คราดไถออกมาได้ พอถึงตอนเปิดนาข้าว ที่นาจะถูกน้ำท่วมตลอด รากที่เหลืออยู่ ก็จะไม่โตขึ้นมาได้อีกขณะที่ทีมตัดไม้เคลียร์พื้นเธอก็ให้ดาตู้พาคนเริ่มระเบิดคูเมืองฝั่งตะวันตกก่อนการขุดคูเมือง ไม่เพียงมีบทบาทสำคัญในการปกป้องเมืองยังให้แหล่งน้ำเพียงพอ สำหรับที่ดินฝั่งตะวันตกของเมืองสะดวก ในการเปิดที่ดินผักบนทุ่งหญ้าฝั่งตะวันตกปลูกผักหลากหลายชนิดเพิ่มความหลากหลายของอาหารในเผ่าบนเส้นทางคูเมืองชูดาพาคนไม่กี่คนใช้จอบลั่วหยางเจาะหลุมอย่างตั้งใจทุก4 เมตรเจาะ1หลุมหลังทำงานหนักมา1วันขุดได้ทั้งหมด50หลุมครอบคลุมระยะ200 เมตรวันต่อมาเธอลงมือผสมระเบิดเองและวางลงก้นหลุมอย่างระวังดาตู้พาคน ขุดที่กำบังแบบง่ายๆอย่างรวดเร็วชูดาก็พาคนตั้งอุปกรณ์จุดระเบิดผู้เฒ่าและหมอผีแจ้งคนในเผ่าล่วงหน้าให้ทุกคนอยู่ห่างจากจุดระเบิด เพื่อความปลอดภัย เมื่อทุกอย่างพร้อมเธอเรียกคนในเผ่า50คนมาจุดระเบิดพร้อมกันคน50คนที่ระเบิดถือเชือกจุดระเบิดนอนคว่ำในที่กำบังแบบง่ายห่างออกไป30 เมตรเพื่อให้สัญญาณชัดเจนวิธีส่งสัญญาณเปลี่ยนจากตะโกนเป็นการตี เธอให้คนนำกลองหนังวัวที่ทำไว้ก่อนหน้านี้วางไว้หลังที่กำบัง50 เมตรครั้งนี้ตกลงใช้การตีกลอง3ครั้งเป็นสัญญาณเมื่อได้ยินกลองดัง3ครั้งทีมจุดระเบิดด้านหน้าทั้งหมดปล่อยเชือกในมือพร้อมกันการระเบิดครั้งใหญ่ที่ตื่นเต้นเร้าใจเหมือนมังกรดินพลิกตัวก็เริ่มต้นขึ้น วินาทีต่อมาเสียงดังก้องบูมบูม บูมคูเมืองครึ่งตะวันตกทางใต้ของเมืองพุ่งขึ้นเป็นแนวยาวกว่า200 เมตรของดินมังกรยาวเหมือนมังกรดินโผล่จากพื้นความยิ่งใหญ่ทำให้ทุกคนที่เห็นตื่นตะลึงทั้งเผ่าฮั่นรวมถึงสัตว์ที่เลี้ยงโดยหุยชานและโรโรเป็นผู้นำถูกเสียงดังและการสั่นสะเทือนกระทันหันนี้ทำให้หมอบลงกับพื้นไม่กล้าส่งเสียงร้องแม้แต่คำเดียวแต่ฉากหลังการระเบิดทำให้ผู้คนรู้สึกตื่นเต้นและดีใจสุดขีดควันและดินค่อยๆจางลงร่องลึกยาว200 เมตรปรากฏชัดเจนบนพื้นดินเดิมคลองที่ปกติต้องใช้คนหลายสิบคนขุดเป็นสัปดาห์ตอนนี้เกิดขึ้นทันทีด้วยพลังของระเบิดแค่ปรับปรุงเล็กน้อย ก็สามารถนำน้ำเข้าได้เลยหลังระเบิดเสร็จชูดารีบพาคนบังคับทาสให้เริ่มทำงานพวกเขาใช้รถเข็นเล็กเก็บดินที่กระจายรอบๆอย่างละเอียดแล้วกองไว้ในเขตเมืองเตรียมไว้สร้างกำแพงดินในอนาคตเผ่าการก่อสร้างใหญ่ก็เริ่มต้นอย่างเป็นทางการและด้วยการเข้าร่วมของเผ่าลี่รวมถึงสองเผ่าที่ยอมจำนนจากการรบทางตะวันตกก่อนหน้านี้แรงงานเพิ่มขึ้นอย่างมากเธอฉวยโอกาสนี้จัดตั้งทีมก่อสร้างใหม่เฉพาะสำหรับสร้างบ้าน ครั้งนี้ขยายเป็น30กลุ่มก่อสร้างสามารถสร้างบ้านเปล่า30หลังพร้อมกันได้เพิ่มความเร็วในการสร้างบ้านอย่างมากชาวเผ่าทั่วไปสร้างบ้านในเมืองอย่างคึกคักทาสขุดคลองและขนดินรอบนอกเมืองอย่างหนักทุกงานดำเนินไปอย่างเป็นระเบียบกลับเข้าสู่ความถูกต้อง ทั้งเผ่า แสดงถึงความวุ่นวายแต่เต็มไปด้วยชีวิตชีวา